ไปทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ
กลัวน้องตก ห่วงน้อง
อันตรายนะครับท่านผู้ชมทำแบบนี้น้องอาจจะบาด
ไม่ครับ
วันว่างๆ
เจ็บได้นะครับ
ทนายทนายนี้รีบมาเลย
ตบหัวลุงโชว์หน่อยได้ดิ
กลัวน้องตก
นะฮะ
คอมเมนต์อยู่เห็นปะ
นี่มึงดูนี่มึงมาดูนี่มึงมาดูนี่มึงมาดูนี่ ใครที่อยากจะให้กูกี่คนดูเนี่ย
ยังยังรถรถรถมารถมารถมาถ่าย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 รถหน่อยถ่ายรถหน่อย
รถกันเองรถกันเอง
อ๋อรถกันเองเฮ้ยนึกว่ารถมอเตอร์ไซค์รถกันเอง
นี่ยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จคนนี้ครับ
ยังไม่จบ
ยังไม่จบครับ
ยังไงครับคนนี้คือยังไงครับ
อ่าเดี๋ยวขอยืมกระเป๋าหน่อยครับ
เราอยู่เข้ามาใกล้หน่อยลูก
อ่าไปไปไหนครับ
อ่า
ข้างหลังขายเท่าไหร่ครับ
อ่า
วัวข้างหลัง ไอ้วัวข้างหลังขายเท่าไหร่วัวไหนวะ
สปายยังไงให้ดูของจริงเหมือนของปลอมเนี่ย
คือก็แก้กระเทยอ่ะมึงเข้าใจป่ะกระเทยเราเล่นกันได้หมดเลยนะ
จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย
เออถ้าใครไม่ถ้าเป็นกระเทยนี่กอดอะไรได้หมดเลย
จริง อ๋อไอ
เป็นประหลาดเป็นเป็นกระเทยไหม
ไอสมชายสมชายสมชาย
หนูหนู
ใกล้ๆลูก
แนะนำตัวเองหน่อย
โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรโอ๊ยเสียงอะไรโอ๊ย
เดี๋ยวเสียงอะไรเมื่อกี้เสียงอะไร
เสียงอะไรโอ๊ย เสียงอะไรโอ๊ยเมื่อกี้
เสียงอะไร
ยังไงขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
มีดบาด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 
ขออีกรอบ ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
ฟ้าฟ้ามีมีดบาดร้องไง
ร้องไงนะ
อ่ะเดี๋ยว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 ลุงจะถามลุงมีเกมหนึ่งให้เล่นนะ ถ้าสมมติให้จ้องตากับทนายโนบิเนี่ย ให้จ้องตาจ้องใกล้ๆเลยนะ ถ้าใครแบบกระพริบตาก่อน คนนั้นแพ้
อืม
ถ้าเกิด คนที่ไม่กระพริบตาอ่ะก็คือคนชนะรับ หนึ่งพัน บาทจากไอ้ปอน
เสือปอนโอ้โห ต้องควักแล้วแหละต้องควักแล้วแหละมา
ควักแล้วล่ะชั่วโมงนี้ต้องควักแล้วไอ้เหี้ย
มี แอล เอ็ม ฟองเดียว
ต้องควักกันแหละ
อ่ะอ่ะมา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 หันหน้ามา เอาใกล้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 ๆครับใกล้ใกล้ๆจ้องห้ามห้ามห้าม
เอาให้ใกล้นะ
ห้ามกระพริบตานะครับถ้าใครกระพริบก่อนถือว่าแพ้นะครับอ่ะอ่ะอ่ะต่ำๆหน่อยครับต่ำๆหน่อยครับ ใกล้ๆครับใกล้ๆครับ อ่าใกล้ๆครับ
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
เร็ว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 เขามีเขามี
มามามา
อะไรครับ
อ่ะ
มานี่มานี่เลยมาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วดมกลิ่น
อ่ะอ่ะ
ไป
จ้องตาจ้องตาเกมจ้องตา
เกมยังไงนะครับเกมเกมยังไงนะ
เกม
อ่ะ
เกม
จ้องตา
อ่ะลองดูอ่ะจ้องตาเกมจ้องตาให้เกมจ้องตาถอดแว่นก่อนถอดแว่น
โอเค เกมจ้องตาเกมจ้องตาต้องถอดแว่น
ถอดแว่น
ก่อนอ่ะ
เอามานี่
ถอดแว่นก่อน
บอกไอ้กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่
แล้วมึงต้องจ่ายกูร้อยหนึ่ง
ไม่ใจร้อย
เออมาจ้องตาถ้าใครถ้าใครกระพริบตาคนนั้นแพ้
อ่า
เออ
แต่ว่าเพื่อความเพื่อความเสมือนจริงเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
อ่ะ อ่ะ ไม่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 ถอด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 หน่อยนึงถอดหน่อยนึง
โอ้ ไม่เอาเฮ้ยนิดนึงนิดนึงนิดนึง
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เห็นไหมเพื่อนเพื่อนเอาให้เต็มที่
อ่า
เฮ้ยนิดเดียว
นะ
ไม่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 เดี๋ยวทำตามพุ่มกลับดิ
เนี่ย เฮ้ย
เอออยากดังเปล่า
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ดังนะเว้ย
เอออยากดังไหมอยากดังไหม
เพื่อยอดวิว
เอ้ย
อยากดังป่ะ
หน้าแดงกำเลยโน้
เพื่อ โอ้ไม่ต้องยอดไลค์เหลือง
ยอดวิว
ไม่เหลืองไม่เหลืองไม่เหลือง
ไม่เป็นไร
ไม่เหลืองไม่
ไม่เหลืองไม่เหลือง
อันนี้ออกก่อนออกก่อน
ไม่เหลือง
อ่ะอ่ะอ่ะ
ออกก่อนออกก่อน
อ่ะโอเคอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยว
ไประวังรถระวังรถ
ไอ้เหี้ยกูว่าเย็ดกันเลยดีกว่าถ้าแบบเนี้ย
โอ้โหอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ่ะอ่ะโอเคอ่ะ
เฮ้ย มันไม่ได้ฟิลมัน
ไม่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 ต้องใส่อ่ะแบบนี้แหละอ่ะมามาอ่ะจ้องตานะ
อ่า
ไม่เมื่อกี้
ถ้าใครกระพริบก่อน
อ่า
ถ้าใครกระพริบก่อนถือว่าคนนั้นแพ้
ครับผม
อ่ะถ้าใครไม่กระพริบเดี๋ยวรับพันหนึ่งจากไอ้ปอน นะ
เอาสามยกสามยกแต่ว่าเพื่อเอา
อ่ะอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก็
ใกล้ๆด้วย
อ่ะอ่ะอ่ะจับจับหนูจับตรงนี้หนูจับตรงนี้จับตรงนี้
พอแล้วเดี๋ยวก็พอแล้ว
เออ
จับตรงนี้อ่ะจับ
เฮ้ยดันมาทำไมเนี่ยโธ่
จับไว้อ่ะจ้องตาครับ
เออ จ้องตา
อ่ จ้องตาครับใกล้ๆอ่านับ
โอเคนะ
พร้อมพร้อมยัง
นะหนึ่งสองสามใกล้ๆครับใกล้ๆครับใกล้ๆใกล้ๆกัน
อืม
อืม มา เดี๋ยวเซ็ตผมให้มันดีก่อน
ผมช่วยก็ได้เหรอผมไม่ใช่
โอ้ยโอ้ยเชื่อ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 
ไม่ใช่ไม่ผมผม
เชื่อเชื่อ
อืม อ่ะ
อันนี้เอาจริงแล้วนะเอาจริงเลยนะเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
สวยเหลือเกินนะหนู รักรักลูกหลานลูกหลานครับ
แต่ทุก
ลูกหลานใช่ไหม
ลูกหลานลูกหลานลูกหลาน
อย่างคือการแสดงนะอย่าคิด
นี่อย่างการแสดง
อันนี้อันนี้การแสดงนะครับ
มันเป็นการแสดงนะครับ
การแสดง
ฝากบอกที่บ้านเนี่ยบอกบอกที่บ้านเนี่ย
เขาการแสดงนะครับผม
ค่ะ
การแสดงนะครับ
ไม่ไม่ ได้เหรอ
ได้
ได้เหรอ
โอ้เหรอครับ
เฮ้ย อ่ะอ่ะอ่ะจ้องตาครับนะฮะจ้องตาใกล้ๆครับใกล้ๆเกือบจมูกชนอ่ะเกือบจมูกชนกันนะครับ
กองก่อน ไอ้งอกเดี๋ยวพักกองก่อนไอ้งอกไอ้งอกเดี๋ยวพักกองก่อนไอ้งอกเดี๋ยวพัก
อ่ะ
ไอ้ฟ้ามันสู้
กองก่อนนะครับ
ตั้งใจครับตั้งใจ
ไม่ไม่ไม่ฟัง
เอา
ไอ้นี่อ่านไม่คิดแต่เย็นนี่คิด แต่คนที่คิดมากกว่านี้คือไอ้ทนายคนนี้
เมื่อกี้จ้องไปแล้ว เมื่อกี้โดนจ้องไปแล้ว
นี้ครับ
ผมผมมอบอำนาจครับผมมอบอำนาจผมมอบอำนาจให้เขากระทำการแทน
แล้วผมว่า
ไม่ ไม่แล้วดู
เล่นไปแล้ว
ดูดูนะครับผมสังเกตผู้หญิงคนนี้นะครับปากเขาหน้าจูบมาก
ต้องทำไง
ยังไง
เป็นผู้หญิง
อืม
ยังไงครับดูยังไง
ที่มีริมฝีปาก
ยังไงครับยังไง
หนูรู้ตัวป่าวว่าหนูเป็นคนที่ริมฝีปากเซ็กซี่มาก เป็นผู้หญิงที่ริมฝีปากหน้าจูบมาก
ยังไงครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมขอเถียง
ไอ้งอก
ไอ้โง่
ไอ้หงอกมันจะเอาเรื่องเรื่องเรื่องอะ
เอาเหรอ
เขาเล่นเกมกันอยู่ที่รัก
ปากพักก่อนกินข้าวก่อน
ทีนี้ทีนี้นะครับทีนี้นะครับ
ไอ้งอกกินข้าวก่อน มันไม่ได้ยินกูหรอก
อะไร
ไอ้งอกอะไรถ่ายคลิปอยู่ไหม
กูก็ถ่ายเหมือนกัน
ซ้อมซ้อม
โอเค
กูก็ถ่าย
เอาเร็วเกมต่อเร็ว
เออ
ต่อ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 ยังไงนะยังไง
อ่าเล่นเกมเล่นเกม นี่นะ หนูก็น่ารักเงี้ย ลุงเอ็นดูมันเคี้ยว
มันเคี้ยวหน่อย
มันเคี้ยวหนู
รักเหมือนลูกเหมือนเต้านะ
ให้พี่โทนี่เขาเล่นเกมแทนผมแล้ว
เฮ้ยจะตกลง
เขา
กันนะครับผม
จะเล่นไหมเนี่ยตกลงจะเล่นเกม
จะให้เล่นเกมใช่ไหม
เออแล้วกูลืมเกมไปแล้ว อ่ะเอาเอาใหม่เอาใหม่
พักกองพักกอง
พักเฮียอะไรล่ะกูเล่นเกมอยู่
เอาเอาเลยเลย
ตลอดเลยว่าหมอปลาเป็นอะไรกับ
อ่ะ อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่จ้องตาครับจ้องตาครับเอาใกล้ๆครับ ใกล้ๆกันนี้ครับใกล้ๆครับ
พี่โอพี่โอฝากโทรศัพท์หน่อย จี ที เอส กุญแจอยู่ที่ใครวะ
กลัวอะไรถึงพรุ่งนี้
คือตอนนี้นะฮะมึงไปตรวจท้อง
ยัง
ไม่ใช่ปลา
เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับรู้สึกยังไง
ตามันหนักตามัน
เป็นไงรู้สึกรู้สึกไงสวยไหมน้องสวยไหมสวยมากครับนะดูริมฝีปาก
ปาก
นะฮะปากนะ
ปาก นี่ถ้าไม่ถ่ายผมจูบจริงนะเฮ้ยจริงป่ะ
ที่จูบได้จูบได้เลยทำให้เด็กดูเดี๋ยวทำให้เด็กมันดู
ไหนจูบยังไงไหนผมผม
ไม่ใช่
ทำให้ดูหน่อยการจูบที่ถูกต้องทำยังไง
อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูอันนี้เป็นการแสดงนะเข้าใจไหมลูก
จะดีเหรอ
อันนี้เป็นการแสดงนะครับ
ป้ามันก็ขัดขืนสิ
ไม่ไม่ไม่
ช็อกอยู่
น้องน้องเขาอกหักมานะ
ช็อกอยู่
ไม่
เบาๆด้วย
ไม่อีนี่บอกว่าเออเปลี่ยนเปลี่ยนจากลุงเป็นเขาได้ไหม
โอกาสไม่เบาเนี่ย
เออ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 โอเคโอเคเฮ้ยน้องเขาอกหักมาต้องเบาๆหน่อยนะ
อ่ะ อ๋ออกหักเพื่ออกหักมาเหรอครับ
กูเล่นไปเรียบร้อยแล้ว
ผมไม่เห็นไง
เอฟ ซีช่องหมอปลาดูนะครับว่า
บอกเลยครับว่า
ให้มาถ่ายเอ็ม
ถ้าหนูรักคนหัวงอก
วีแต่มาบ้าหินอยู่แถวนี้นะครับลุงโทนี่
หนูจะมีเงินใช้
ดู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  ผมหนีไม่ได้เลยครับลุงเนี่ยจากช่องหัวไป เอฟ ซี ดูนะครับดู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 
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ
อ่า
ให้มันถ่ายเอ็ม
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อยากให้ลองจูบใช่ไหมเดี๋ยวทำให้ทำให้ทีมงานเราดูนิดนึง
วีมาไม่ มาเจอหีก็เอาเลย
เป็นลูกมีพ่อมีแม่นะ
เออ
โอ้ โอ้
กูต้องบอกก่อนครับกูรีบไปแล้วครับกูกลับแล้วครับ
โอเคค่ะ
เล่นเองเลยเอาเล่นเองเลย
คนเล่นเสียงคุณเล่นเลย
อ่ะคุณสัมภาษณ์คุณสัมภาษณ์คุณสัมภาษณ์
อ่าคุณว่า อะไรโอเคครับโอเคครับ
คุณสัมภาษณ์ เฮ้ยแต่สวยสวยนี่นี่คนนี้ขาวโบ๊ะเลยเนี่ย
นี่เอาแล้วเดี๋ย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 ว
มันเที่ยวมันเที่ยว
อันนี้อย่าอันนี้อย่าอันนี้อย่า
ถามเขาก่อนว่าเขามากับใคร
มากับใครครับ
คะ
มากับใครครับ
มากับแม่
ตายแล้ว คุณไปดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณถามเขาก่อนที่มาที่ไปเนี่ยเขามาจากไหนอะไรยังไง
ลูกสาวลูกสาว
สวัสดีครับ
เออ ลูกสาวลูกสาว
เป็นการแสดงนะครับ
ค่ะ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 
ก่อนที่ผมจะต้องไปประกันตัวคุณ
เป็นการแสดง
โอเค
ก็ นี่แหละครับพอหอมปากหอมคอครับเดี๋ยวเราพักกองเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนนะครับ
ค่ะ โอเค
เดี๋ยวต้องย้ายกองย้ายย้ายกองเนี่ย
มัมมัม
ค่ะ
มัมมัม
นี่คือการแสดงใช่ไหมเมื่อกี้
เป็นเรื่องจริงเลย
อ่ะ
โอ้ยร้อน
นี่ครับพี่เหยินครับพี่เหยินสกอร์เปียนครับ อ่ามีงานติดต่อได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะฝากเฮ้ยช่องอะไรช่องอะไร
การที่เอารถ
สกอร์เปียน Channel นะครับฝากไว้กดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับนี่ครับมีแฟนครับมาครับมาครับ
ในในช่องเรานี่จะมีอะไรสนุกสนุกฮาฮาเป็นคลิปฮาฮาและโดยเฉพาะนะ
ครับผม
โดยเฉพาะพวกเราเนี่ยก็
เมื่อไหร่จะออกเมื่อไหร่จะออก
ออกคลิปมาเหรอ ก็นี่กำลังจะออกอยู่นี่ไง
ออกเพลง ไม่แล้วอ่าตอนนี้เนี่ย คุณคิดยังไง กับเรื่องเรือดำน้ำ ซื้อมาทำพ่อคุณเหรอครับ
ไปกินข้าวก่อน
โอเคนี่นะครับฝากด้วยนะครับช่องอะไร
เดี๋ยวยาวแล้ว